กำลัง สิสร้าง กุฏิรองรับพระเถระ กุฏิรองรับพระเถระเป็นสำนักงาน เจ้าคณะตำบลน้ำ เขตรองรับ พระคุณเจ้า มาในงาน เตรียมฉลองโบสถ์นำ กุฏิกับความยาว เจ็ดเมตร ความกว้างหกเมตร เฮ็ดเป็นห้องโล่งห้องโถง ห้องน้ำทั้งหลังสองห้อง ห้องน้ำสองห้องความยาวเจ็ดเมตร ความกว้างหกเมตร เป็นห้องโล่งห้องโถง ยาวเจ็ด กว้างหกแม่นบ่
บวกหกแล้วครับ บวกตัวนั้นนี่สองเมตรเจ็ด
บ่เฉพาะในห้องมันไหม เฉพาะในห้อง
เฉพาะห้องนี้วะ
อ่า
หกคูณเจ็ด
หกคูณเจ็ดเนาะในห้อง
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
สองเมตรสองเมตรยี่สิบคูณ
สองเมตรยี่สิบคูณ
คูณแปดสิบ
แปดสิบ
แต่ว่ามันกลายก็หันอยู่ดอก สามเมตรห้าสิบ
คูณแปดสิบหรือว่าคูณร้อยยี่
ร้อย
อ่า
สองร้อยยี่สิบ คูณ เดี๋ยวเด้อแบ่งกลางแบ่งกลางนี่มันสามเมตร สามเมตรกับเมตรห้าสิบ
ต้องร้อยห้าสิบนะ
เดี๋ยว ห้าสิบกับยี่สิบห้า
อืม
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า ความกว้าง
กว้างร้อยเจ็ดสิบห้ายาวสองร้อย
ความยาวสองเมตรกว่า อืม
ยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ เฉพาะอยู่ในห้องระเบียงก็มายาวมาอีก
ระเบียงก็
อืม
สองจุดเจ็ดห้า
สองจุดห้า
สองจุดเจ็ดห้าคูณ เจ็ด
มันจะมีระเบียงออกมาอีก แต่ว่าเฉพาะในห้องโถงก็เจ็ดเมตรคูณหก กับห้องน้ำสอง เป็นเจ็ดหกสอง สองหกเจ็ด วัดบูรพาวิทยาราม นี่งานฉลองโบสถ์กำลังสิมา ปีฮื้อ สร้างอุโบสถตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ ปีนี้ก็กำลัง กำลังสิแล้วปีนี้ละ ปีหน้าปีหก เจ็ด ก็สิแล้ว ปีหกแปดจังสิฉลอง ก็เลยเตรียมพื้นที่ต่างๆของวัด เพื่อสิรองรับการฉลองอุโบสถ เพราะว่าสิเป็นกุฏิรองรับพระเถระ นี่ตรงนี้ กุฏิรองรับพระเถระ ติดแอร์ไว้ ยาวเจ็ดเมตร กว้างหกเมตร อะไรในห้องโถงมัน แล้วก็ห้องน้ำ สองห้อง ก็คือสิพอ กุฏิหลังใหญ่หลังพูนก็ย้ายออก มา ย้ายออกมาตั้งมันก็เฮ็ดใหม่เฮ็ดขึ้นใหม่แอมใหม่ ย้ายตั้งแต่ปี สี่ปีขึ้นหลังแล้ว กุฏิหลังนั้นหลังใหญ่ ในปีนี้ก็เลยสร้างกุฏิรองรับพระเถระ เป็นสำนักงานเจ้าคณะตำบล นำ วัดกำลังสร้าง วัด เกิดมาแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่ากะ ความสมบูรณ์แบบยังบ่ทันได้ พอ อุโบสถหลังเก่าพูนสังกะสีพูน ใช้งานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นวัดโบราณ เพิ่นก็เลยมา สร้างโบสถ์ใหม่ วันที่สอง พฤษภา ปีหกศูนย์วางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถ หลังนี้ล่ะ หลังเขียวๆนี่ คันบ่ค่าโควิดว่าหั้นก็คือสิ แล้วแล้วล่ะปานนี้ ค่าโควิด ญาติโยมผู้หาปลาปลา มากะ เงินบ่สะดวก ก็เลยการก่อสร้างก็เลยหยุดชะงักไปนิดนึง ปีนี้ก็ ให้แล้ว บ่แล้วก็เหลียวเห็นแล้ว เห็น ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาหน้าต่างใส่ หน้าต่างก็ได้มาเบิดแล้ว หน้าต่างก็ให้เขาเฮ็ด ช่างเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ยกขึ้นติดตั้ง สีอุโบสถสิเป็นสีนี้เลย สีเขียวหยกเกล็ดเพชร พญานาค อ้อมกำแพงแก้วก็สีนี้ สีสีขาวมุก ตัวราวกำแพงแก้วทั้งใต้ก็ ตรงราวหนุมานค้ำอยู่น่ะก็สิเป็นสีแดง ตรงหนุมานค้ำไว้สีแดง ตัวลายสิเป็นสีทอง ตัวหนุมานก็สิเป็นสีทอง มันสิทำให้พญานาคโดดเด่นขึ้นมาอีก เบิ่งแล้วก็สิ เบิ่งพญานาคเป็นโตเป็นตน ทันที เพราะว่าความโดดเด่นของพญานาคสิเกิดขึ้น ถ้าราวกำแพงแก้ว เป็นสีแดงขึ้นมา แล้วก็มีสีทองกับตัวลาย ตัวลายของ อ่า อยู่เทิงหนุมาน นี่ลายหนุมาน หนุมานก็สิสีทอง ลายอยู่ในตัวราวกำแพงแก้วนะก็ จะเป็นสีทอง เอวขันอยู่ทางใต้นี่ก็สิเป็นสีเขียวมุก เอ้ย เขียวหยกเกล็ดเพชร คือกันกับตัวโบสถ์ เน้นสีเขียว สีเขียวคือสีที่สบายตาสบายใจ เป็นสีน้ำมันทั้งเบิดทั้งหลัง อุโบสถหลังนี้ สร้างแทนอุโบสถหลังเก่า อุโบสถหลังเก่าก็ชำรุด เติบหนึ่ง คือมัน เก่าแล้ว ใช้งานบ่ได้ ความเห็น ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ยังได้อุโบสถหลังใหม่ รวมศรัทธาปาสาทะ กันสร้าง ก็เลยจะเสร็จในปีนี้ ก็เลยเตรียมพื้นที่ของวัด เพื่อที่รองรับการฉลอง ในปี หกสิบแปด มาถึงนี่ อันนี้มืออื่นมือเฮือก็จะเป็นรูปเป็นร่างมี เสามีสังกะสีมุงโครงสร้างก็คือสิเรียบร้อย เฮ็ดตั้งแต่แอมตั้งแต่เฮ็ด ทางห้องน้ำก็ที่เป็นเสร็จสรรพ คือการสร้างบุญ สร้างบารมีในเรื่องของ การสร้างศาสนาวัตถุ สร้างบารมีบุญญาบารมี ให้เกิดขึ้นกับเจ้าของ วัดบูรพาวิทยารามบ้านท่าลาด ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู